เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีเจริญมากขึ้น ทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์สะดวกสบายมากขึ้น มีอายุยืนมากขึ้น มีอาหาร ยารักษาโรคเพียงพอ มีสิ่งบันเทิงมากมาย แต่ทำไมมนุษย์ยังคงไม่มีความสุข เพราะเหตุใด ในพระคัมภีร์ไบเบิลเริ่มต้นว่ามีพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ชอบธรรม ยุติธรรม เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา พระองค์สถิตบนสวรรค์ มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ ในโลกนี้มีหลายสิ่งที่มีอยู่จริง และมนุษย์มองไม่เห็น เช่น ลม คลื่นโทรศัพท์ แรงโน้มถ่วงของโลก มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ เช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงมีอยู่จริง และมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นพระองค์ได้ เพราะพระเจ้าทรงอยู่เหนือความรู้ ความเข้าใจ และสติปัญญาของมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งบนโลกนี้ ต้นไม้ ภูเขา ทะเล สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเสร็จแล้ว พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มีวิญญาณ มีจริยธรรม มีศีลธรรม ให้มนุษย์สามารถแยกแยะอะไรดี อะไรชั่ว แล้วพระเจ้าให้มนุษย์ได้ครอบครองสรรพสิ่งทั้งหมดที่พระเจ้าสร้างมาในสวนเอเดน พระเจ้าอวยพรมนุษย์ให้มีแต่พระพรที่สมบูรณ์แบบ มีความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่มีปัญหา ไม่มีความบาป และไม่มีความตาย แต่แล้วปัญหาต่างๆก็เข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์ ในสวรรค์นั้นมีทูตสวรรค์ที่ปรนนิบัติพระเจ้า มีทูตเอกชื่อลูซิเฟอร์ หรือซาตาน มีหน้าที่พาทูตสวรรค์ทั้งหมดนมัสการพระเจ้า แต่วันหนึ่งลูซิเฟอร์อิจฉาพระเจ้า อยากจะเป็นใหญ่เหมือนพระเจ้า อยากขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ของพระเจ้า จึงกบฏและต่อสู้พระเจ้า เมื่อลูซิเฟอร์และบริวารของมันได้ต่อสู้กับพระเจ้า ท้ายที่สุด มันและบริวารของมันได้พ่ายแพ้ต่อพระเจ้า และพบว่าไม่มีที่อยู่ในสวรรค์อีก พระเจ้าจึงขับไล่ลูซิเฟอร์ลงมาในโลกนี้ จึงกลายเป็นซาตาน หลังจากที่ซาตานได้ถูกขับไล่ลงจากสวรรค์แล้ว ซาตานจึงได้เข้ามาล่อลวงมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมา มันมาเพื่อลัก ฆ่า และทำลาย มันต้องการแก้แค้นพระเจ้าจึงล่อลวงมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมา เพราะซาตานรู้ว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์มาก มันอยากให้มนุษย์พินาศพร้อมกับมัน เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์เรามานั้น พระเจ้าให้เสรีภาพในการตัดสินใจ ให้มนุษย์เชื่อฟังก็ได้ เลือกที่จะไม่เชื่อฟังก็ได้ ท้ายที่สุดมนุษย์ก็ใช้เสรีภาพของตัวเองในการไม่เชื่อฟังพระเจ้า จึงมีปัญหา3อย่างตามมา 1. มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้า 2. มนุษย์มีบาปและตกสู่ความตาย และ 3. มนุษย์ตกอยู่ภายใต้ซาตาน หลังจากมนุษย์ได้ทำบาปนั้น มนุษย์ถูกขับไล่ให้ออกจากสวนเอเดน พระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อ 23 เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย เมื่อมนุษย์ทำบาป มนุษย์ต้องรับผิดชอบผลของการกระทำ คือต้องชดใช้บาปที่บึงไฟนรก แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงรักมนุษย์ที่พระองค์สร้างมา และหวังจะให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกับพระเจ้าอีก พระเจ้าทรงประทานพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระเยซูมาเพื่อรับโทษบาปกรรมของมนุษย์ และยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อแลกกับการให้มนุษย์ได้คืนดีกับพระเจ้า และหลุดพ้นบาปกรรมในบึงไฟนรก พระเยซูยอมถูกตรึงที่ไม้กางเขน เพื่อรับโทษแทนมนุษย์ พระองค์ตายบนไม้กางเขน เลือดของพระองค์หลั่งลงมาเพื่อนำการยกโทษชำระ รักษามนุษย์จากบาปกรรมทั้งมวล พระเยซูตายและถูกฝังไว้ แต่วันที่3พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้ง พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย และทรงปรากฏให้สาวก500คนได้เห็น พระองค์อยู่กับสาวกอีก40วัน แล้วพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไปอยู่กับพระบิดา ก่อนที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้น พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระเยซูตรัสว่า คนที่จะไปสวรรค์ได้ต้องมาทางของพระเยซู มาทางของพระเยซูนั้นคือ 1. เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า 2. เชื่อว่าพระเยซูทรงตายชดใช้บาปของคุณ และ 3. เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของคุณ และมอบชีวิตของคุณให้กับพระองค์ คือมาทางของพระเยซู พระเยซูตรัสไว้ว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พระเยซูทรงยืนเคาะประตูใจของคุณ หากคุณเปิดประตูให้พระองค์ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะเข้ามายกโทษบาปของคุณตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต และพระองค์จะเปลี่ยนชีวิตของคุณในทางที่บริสุทธิ์ และให้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้า คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในพระองค์อีกครั้ง คำถาม คุณจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูไหม การต้อนรับพระเยซูไม่ต้องทำพิธีใหญ่โต หากคุณรับด้วยปากเชื่อด้วยใจก็เพียงพอ การรับเชื่อพระเยซูวันนี้มีผลดีต่อคุณ หากคุณรับเชื่อพระองค์ คุณจะได้เข้าสู่การชดใช้บาปของพระองค์ รับวันนี้ได้วันนี้ เมื่อคุณต้อนรับพระเยซู คุณจะได้อยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์กับพระบิดา หากคุณเต็มใจที่จะต้อนรับพระเยซู หากคุณเต็มใจที่จะต้อนรับพระเยซู ผมยินดีช่วยคุณเปิดใจต้อนรับพระเยซู ง่ายๆครับ อธิษฐานตามผม ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่ประทานพระเยซูคริสต์ได้มาตายไถ่บาปให้แก่ลูก ลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระเจ้ายกโทษความผิดบาปให้แก่ลูกด้วย ลูกขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูก ลูกขอมอบทั้งกายใจวิญญาณให้กับพระองค์ ขอพระองค์เสด็จเข้ามาครอบครองชีวิตของลูก และนำชีวิตของลูกไปในทางชอบธรรมของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เมื่อคุณเปิดใจเชื่อพระเยซูและต้อนรับพระองค์แล้ว คุณจะได้สิทธิพิเศษอยู่ 3 อย่างครับ 1. ชื่อของคุณถูกจดไว้แล้วในหนังสือแห่งชีวิต คุณมีชื่ออยู่บนสวรรค์ เพราะว่าเมื่อคุณเชื่อพระเยซู ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้จดชื่อของคุณไว้ในหนังสือแห่งชีวิตที่บนสวรรค์ เมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณจะได้เข้าสู่สวรรค์ไปอยู่กับพระบิดา 2. คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า เมื่อคุณเปิดใจต้อนรับพระเยซูและเชื่อในพระองค์ พระองค์ประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับ 3. คุณมีสิทธิอธิษฐานขอต่อพระเจ้าในฐานะที่คุณเป็นลูกของพระเจ้า คุณสามารถอธิษฐานขอกับพระเยซูได้ แต่ขอแนะนำว่าให้ขอในนามพระเยซู และพูดว่าอาเมน อาเมนนั้นเป็นภาษาฮิบรูซึ่งแปลว่าขอให้เป็นไปตามนั้น หรือเป็นจริงตามนั้น ทำไมต้องขอในนามพระเยซู เพื่อคุณจะได้มั่นใจว่าทุกคำอธิษฐานนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ตอบคำอธิษฐานของคุณ เพื่อคุณจะได้มั่นใจว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้า หลังจากที่คุณได้ต้อนรับพระเยซู คุณควรจะทำอย่างไร 1 ครับ หาคริสตจักรใกล้บ้านของคุณ เพื่อไปศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าและเรียนรู้จักพระองค์ให้มากขึ้น 2. หาเพื่อนที่เป็นคริสเตียนด้วยกัน 3. ติดต่อเราได้ที่ปลูกพลังบวก และสามารถแอดไลน์มาคุยกับเราได้ หรือในเบอร์โทรติดต่อของปลูกพลังบวกครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ